วิ่งแซบอร่อยนะ เค เอฟ ซี ถ้าแต่ก่อนมาไทยวันไหนนะ มาเที่ยวหรือว่ามาทำอะไร ต้องแวะ เค เอฟ ซี สั่งวิ่งแซบกลับบ้านนะ หรือว่าพวกพี่ๆมาหรือว่าใครมาก็ฝากสั่ง ตอนอยู่ลาว ที่ลาวไม่มี เค เอฟ ซี ครับ น่าจะเข้าไม่เข้าแน่นอน แต่จะมีพวกลอตเตอรี่อะไรมี ของเราจะมีลอตเตอรี่เท็กซัส บี เค แอล อืม ไฟเบอร์เหลือสิบแพ็คนี่รอไฟเบอร์ตัวจริงมาอ๋อ สิบแพ็คพอดีสามสิบวันพอดีเลยครับพอดีตัวจริงมาพี่ แต่ถ้าพี่กินสองคนเนี่ยมันไม่ถึงนะ กันแดดเซรั่มโคตรจ่อยแพ้จ่อยมีนะครับในตะกร้านะครับ มาครับ กินเยอะนะครับมีไฟเบอร์มันต้องห่วง เมื่อวานพี่เขาฝากสั่งหกกระปุกว่า พี่พี่กินข้าวยังครับ พากันกินข้าวหรือยัง วันนี้ตื่นมาก็สิบโมงละ แต่เมื่อคืนกลับ เมื่อคืนนี้กลับเที่ยงคืน เมื่อคืนนี้แป๊บเดียวก็กลับ เมื่อคืนนี้กลับเที่ยงคืนครับ ทำไม่เดือด วันนี้ พี่ที่ เขามารับออเดอร์ ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาจำผมได้ ตอนจะกลับเขาบอก จะกลับแล้วนะคะอาโล่เอา พี่รู้จักผมเหรอครับ <laughs> รู้สิครับอ่ะรู้ตั้งแต่มันนั่งแล้วเอาเหรอ แฟนธัญญาไงธัญญาอาสยาม เอ้าเหรอ เขามีแต่เหรอเหรอ <laughs> โลไลกับย่าสนุกมากอ๋อสนุกทุกวันครับ เอาจะสนุกเต้นอย่างเดียว วันนี้เป็นโรงเรียนเยอรมันก็กินข้าว สั่งขาหมูเยอรมันมา กินคนเดียวหมดเลย สั่งแต่อันเดียวเนี่ย อร่อยนะขาหมูเยอรมันที่ลาวไม่มีนะ ไม่ถามถึงได้ไหม ถามก็บอกว่าไม่ได้มาติดละครติดละคร เช้า ผมเป็นคนมีรุ่นพี่เยอะมากเลยนะ มาก่อนแล้วครับครับผมพี่ครับพี่ ยังยังไปคนเดียว มีคนขับรถครับเรียกกลับ พี่พี่กินข้าวกันยังครับ น่าจะกินแล้วนะมันเลยเที่ยงแล้วมันจะผมเนี่ยยังไม่ได้กิน อืม เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนครับเดี๋ยวมารีวิวให้ ว่าอันนี้จะทำอะไร ว่ามีอะไรมีอะไรบ้าง กับเราไปทำงานไหม คิดอยู่ครับ ทำครับผม เพราะรีวิวสินค้าเนี่ย ให้เรา โกหกเหรอ แถมครับ ถ้าลดราคามันคือมันต้องได้ปรับเปลี่ยนตะกร้าใหม่ เราแถมผมบอกเลยว่าคุ้มมาก ได้ให้กับไหมให้กับครับ โรลานติดตามหน่อยขอบคุณครับพี่ ธัญญาไปไหนคะธัญญาไป ถ่ายถ่ายละครครับเขาไปเป็นนางเอกนางเอกมอสดิ้งอยู่ เป็นนางเอกของคนคนดูหลายคน ที่กำลังจะออน ในวันที่สามสิบเอ็ดนี้ สามสิบเอ็ด